สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NJ Story นะครับสำหรับคลิปนี้เรามาดูเงินฝากเดือน แปด นะทุกคน เงินฝากเดือน แปด แล้วก็ดอกเบี้ยสูง หนึ่งจุดห้าห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อัตราดอกเบี้ยจริงๆก็คืออยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดสามสอง ต่อปีนะครับแต่เทียบเท่าเงินฝาก หนึ่งจุดห้าห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าเราฝากเงินไว้ หนึ่งแสน บาทนะครับ เราจะได้ดอกเบี้ยกี่บาท เดี๋ยวก่อนไปรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปจากช่อง NJ Story ด้วยนะครับทุกท่าน สำหรับตัวนี้นะครับ เราก็อ้างอิงมาจากเว็บไซต์ของธนาคารออมสินนะ เดี๋ยวเราทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ เว็บไซต์ของธนาคารนี่ก็จะเป็นอะไรที่แบบยาวมากนะครับ อ่าเขาบอกว่าเดือน แปด ดอกจัดเต็มนะครับ กับเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ แปด เดือน อ่า เป็นโปรโมชั่น แปดแปด นะทุกคน เดี๋ยวมาดูเงื่อนไขกัน สำหรับเงื่อนไขการฝากนะครับ เปิดบัญชีขั้นต่ำอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทนะ แล้วก็เป็นบุคคลธรรมดาที่มีอายุตั้งแต่ เจ็ด ปีขึ้นไป หรือว่าเป็นนิติบุคคลได้ทุกประเภท อ่า น่าสนใจมากนะครับ บุคคลธรรมดานะนิติบุคคลทุกประเภทไม่จำกัดวงเงินรับฝากสูงสุด หนึ่งจุดห้าห้า ไม่จำกัดวงเงินทุกคนเยอะมาก ก็ใครอยากจะฝากเท่าไหร่ก็เอาให้เต็มที่กันเลยนะครับ สำหรับการคิดดอกเบี้ยนะครับ อัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ หนึ่งจุดสามสอง ต่อปีนะครับ เขาบอกว่าเทียบเท่ากับเงินฝากประจำ หนึ่งจุดห้าห้า ต่อปีกันเลยทีเดียว ระยะเวลาการรับฝากนะครับ ภายในเดือนสิงหานะ หนึ่งถึงสามสิบเอ็ด สิงหาคม แล้วก็เงื่อนไขการถอน ถอนครั้งละเท่าใดก็ได้นะครับ ถอนหรือปิดบัญชีก่อนครบ แปด เดือน ฟังให้ดี ก่อนครบ แปด เดือน จำนวนเงินที่ถอนนะครับ จะได้รับอัตราดอกเบี้ยเผื่อเรียก อันนี้ไม่ได้บอกว่าได้เท่าไหร่นะ แต่เขาบอกว่าได้อัตราดอกเบี้ยของเผื่อเรียกนะครับ แล้วก็ภาษีที่จ่ายนะครับ อันนี้ดีมากเลยทุกคน บุคคลธรรมดาครับ ไม่เสียภาษีครับผม อ่า ดอกเบี้ยเกิน สองหมื่น ก็ไม่เสียนะครับ ส่วนนิติบุคคลหักภาษีที่จ่ายตามประกาศกรมสรรพากรนะครับผม อันนี้ดีไม่เสียภาษีนะครับ <laughs> อัตราดอกเบี้ยนะครับ จะได้รับเมื่อฝากครบ แปด เดือนนะ ตั้งแต่วันที่ฝาก แล้วก็จะโอนดอกเบี้ยและยอดเงินฝากเข้าบัญชีเผื่อเรียกที่เป็นบัญชีคู่โอนนะ ดังนั้นเราก็ต้องมีบัญชีคู่โอนนะครับผมสำหรับการเปิดบัญชี แปด เดือนนี้นะคน สมัครเดือน แปด ฝาก แปด เดือนนะครับ แล้วก็ได้เงินคืนพร้อมดอกเบี้ยนั่นเอง สำหรับคำถามของเรานะครับผมว่าไอ้ฝากเงินเนี่ยแสนหนึ่งนะครับ เราได้ดอกเบี้ยเท่าไหร่นะ ผมก็เทียบให้ดูเลยละกันว่าตั้งแต่ หนึ่งหมื่น ถึง สิบ ล้านนะครับ ถ้าเราฝากอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทนะฮะ หนึ่งหมื่น บาท อัตราดอกเบี้ยที่แท้จริงคือ หนึ่งจุดสามสอง ใช่ไหม แปด เดือนก็ สองร้อยยี่สิบสี่ วันนะครับ ได้ดอกเบี้ยตอนสุดท้ายนะครับ อยู่ที่ แปดสิบหก บาทนะครับ จุดเจ็ดเก้านะ ทีนี้ไอ้ข้างหลังนี่คืออะไรใช่ไหม ข้างหลังเนี้ยไอ้ ศูนย์จุดสาม นี่คืออะไรถูกปะ คืออัตราดอกเบี้ยเงินฝากธรรมดาครับ ถ้าเราฝากอันนี้แปดเดือนเราได้แปดสิบหกบาท แต่ถ้าเราฝากแปดเดือนกับเงินฝากธรรมดาเราจะได้สิบเก้าบาท ก็ลองไปเทียบกันดูว่าเอ๊ะฝากแบบไหนดีกว่ากัน ถ้าเราฝากแสนหนึ่งเราจะได้ดอกเบี้ยอยู่ที่แปดร้อยหกสิบเจ็ดบาทนะครับ ส่วนถ้าเราฝากไว้หนึ่งล้านบาทนะครับหนึ่งล้านบาทได้ดอกเบี้ยอยู่ที่ แปดพันหกร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทเมื่อครบแปดเดือน ส่วนถ้าเราฝากสิบล้านบาททุกคนสิบล้านบาทเราจะได้ดอกเบี้ยอยู่ที่ แปดหมื่นหกพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสี่จุดห้าสอง นะครับ ก็เฉลี่ยตกอยู่ที่เดือนละประมาณ หนึ่งหมื่น บาทอ่าถ้าสมมุติเราอยากจะได้เป็นเสือนอนกินเดือนละ สองหมื่น ก็ใส่เข้าไปเลย ยี่สิบ ล้านนะครับ ยี่สิบ ล้าน ก็จะได้เงินมาเฉลี่ยนะ เฉลี่ยก็คือเดือนละประมาณ สองหมื่น บาทนะครับอ่าใครที่แบบเกษียณแล้วก็น่าสนใจนะ ถ้ามีเงินเก็บอยู่ก้อนหนึ่งนะครับ แล้วก็เอาไปฝากนะครับ พอครบ พอครบแปดเดือนเราก็ได้ดอกเบี้ยใช่ป่ะ ก็ไปเฉลี่ยไปเอาไว้กินไว้อยู่ได้ในอนาคตนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็จะจบแต่เพียงเท่านี้เอามาเทียบดอกเบี้ยให้ดูนะครับว่าเออน่าสนใจไหมหรือว่ามีตัวอื่นที่ได้ดอกเบี้ยสูงกว่าหรือเปล่านะ สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้ใต้คลิปนะครับว่ามีตัวไหนบ้างที่เป็นเงินฝากแล้วมีดอกเบี้ยสูงนะครับไอ้ตัวถามว่าทุกคนบอกเฮ้ยมันมันน้อยหรือเปล่านะครับไอ้หนึ่งจุดสามก็ถ้าไปลงทุนอย่างอื่นมันอาจจะได้เยอะ แต่ว่าการลงทุนในเงินฝากเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรมีการประกันเงินต้นนะครับถ้าคุณไปลงหุ้นนะครับมูลค่าเงินต้นอาจจะลดลงก็ได้หรืออาจจะเพิ่มขึ้นก็ได้ไปลงกองทุนลดลงก็ได้เพิ่มขึ้นก็ได้ก็แล้วแต่กองทุนแล้วแต่หุ้นแต่ละตัวหรือว่าการลงทุนอื่นๆก็มีความเสี่ยงถูกปะแต่ตัวเนี้ยมันก็จะมีสถาบันที่รับรองเงินฝากนะครับปัจจุบันก็อยู่ที่หนึ่งล้านบาทต่อบัญชีถูกปะผมไม่มั่นใจนะว่าเอ่อเขาว่าต่อบัญชีคือหนึ่งคนต่อหนึ่งธนาคารหรือเปล่าเช่นสมมุติผมมีออมสินเนี่ยไม่ว่าผมจะมีกี่บัญชีก็ตามเอ่อรับแค่หนึ่งล้านหรือเปล่านะครับถ้าเกิดมีความเสียหายเกิดขึ้นก็เอ่อสถาบันนี้ก็จะคืนเงินให้เราหนึ่งล้านบาทนะก็ฝากเอาไว้นะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ถ้าเกิดใครเจอดอกเบี้ยสูงๆคอมเมนต์บอกใต้คลิปกันนิดหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับถ้ามีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปจากช่อง NJ Story ด้วยนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ